บันไดโบราณของวัดกามคยานะคะบันไดที่มีตำนานว่าถูกสร้างขึ้นภายในคืนเดียวโดยอสูรที่ชื่อว่านารกสูร
เป็น
ราชาแห่งอสูรผู้มีฤทธิ์มากตนนี้ ต้องการที่จะแต่งงานกับพระแม่กามคยา เพื่อเสริมบารมีให้แก่พระแม่กามคยาไม่ต้องการที่จะปฏิเสธโดยตรง
ตนเอง
จึงได้ออกอุบายให้อสูรสร้างบันไดจากตีนเขานิรจันทร์ขึ้นมาบนวิหารกามคยาก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
นารกสูรจึงเกณฑ์สมุนให้มาสร้างบันไดขึ้นวิหารแห่งนี้
เมื่ออสูรสร้างบันไดใกล้ถึงวิหารกามคยา พระแม่จึงได้เสกให้ไก่ขันขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์แจ้งเตือนว่าถึงเวลาฟ้าสางแล้ว
นารกสูรจึงได้หยุดสร้างบันไดและความที่ไม่สมหวังในความรักครั้งนี้ จึงบันดาลโทสะอาละวาดไปทั้งสามแดนโลกธาตุและก็โดนสังหารลงในที่สุด นี่ก็เป็นตำนานเรื่องเล่าท้องถิ่น แต่ในความเป็นจริงแล้วบันไดแห่งนี้มีบันทึกอย่างชัดเจนว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อราว 450 ปีก่อน โดยกษัตริย์นาระนารายณ์ก็เป็นการสร้างจากเส้นทางการเดินขึ้นเขาในสมัยโบราณซึ่งมีมาหลายพันปี
แต่ และนี่ก็คือเส้นทางแรกที่ผู้คนใช้สัญจรเดินขึ้นมาสักการะพระแม่กามคยาบนยอดเขานิลจันทร์ ซึ่งชาวอัสสัมมีความเชื่อว่าหากเดินขึ้นบันไดแห่งนี้ด้วยความศรัทธาโดยไม่หยุดพัก จะสมหวังในเรื่องของความรัก ชีวิตครอบครัว และการแต่งงาน แล้วคุณล่ะ คิดว่าบันไดนี้ถูกสร้างโดยอสูรหรือฝีมือของกษัตริย์